อันโทเนีย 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 ฟาติมา ข้าเป็นคนเลว ข้าเป็นคนเลวฟาติมา ข้าทำลายหัวใจของเขา ข้าทำลายหัวใจเขาฟาติมา ข้า ข้าขอสาปแช่งตัวเองให้ไม่มีความสุข ขอพระเจ้าลงโทษข้า ข้ามันเลวฟาติมา อันโทเนีย อันโทเนีย ข้า ข้า ข้าลืมไปฟาติมา ข้าลืม ว่าข้าเป็นองค์หญิง และ และองค์หญิงไม่มีสิทธิ์ที่จะรักใคร ข้าไม่มีสิทธิ์ ฟาติมา หยุดเข้าที อันโทเนีย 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 ข้า ข้าขอพรพระเป็นเจ้า ขอให้เจ้ามีความสุข ความสุข ให้เจ้ารุ่งเรือง ขอให้คิดว่าข้ามันเป็นคนไร้หัวใจ ได้โปรด ลืมข้าซะ ลืมข้าซะอังโทเนีย ขอให้เจ้ามีความสุข ขอให้มีความสุขทุกวัน ขอพระเป็นเจ้า ขอให้เจ้ามีความสุข ความสุข ขอให้เจ้ารุ่งเรือง
ท่านแม่ พิธีแต่งตั้งนัสเซอร์ คงยิ่งใหญ่น่าดูเลย ท่านคิดว่า แผนการของท่านจะสำเร็จจริงๆอย่างนั้นน่ะเหรอ มีทหารรักษาความปลอดภัยหนาแน่น คิดดูให้ดี ถ้าหากเราล้มเหลว เราคงไม่รอดชีวิตแน่ กุตุบมินาจะเป็นสุสาน ของท่านกับข้า
แต่ถ้าเราทำสำเร็จ คิดดู อุปสรรคทั้งหมด จะถูกทำลายในครั้งเดียว คนจะตายมากมาย จนไม่เหลือคนในราชวงศ์จัดงานศพให้
อืม ถึงงั้นก็เถอะ ท่านต้องระวัง
ผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงย่อมต้องสูงด้วย การครองบัลลังก์ย่อมมีคน เป็นเหยื่อสังเวย ไม่เราก็พวกเขา
แต่ทำไมท่านต้องใส่ชุดนี้ด้วย
ข้าจำนำความพินาศไปสู่พิธีแต่งตั้งนัตเซอร์ ข้าย่อมปกปิดตัวเองจากโลกใบนี้ จะไม่มีใคร รู้ว่าข้าเป็นคนลงมือ
นี่ เจ้านักมายากล เจ้าหลอกลวงเราเพื่อจะลอบเข้าวัง เจ้าต้องได้รับบทเรียน
เจ้านี่มันเลวจริงๆบังอาจเข้าไปขโมยของในวังขององค์หญิงราเซียโชคยังดีนะเนี่ยที่เราจับได้ทันเวลา ข้าสงสัยเหลือเกินว่ามันเข้าไปขโมยของมีค่าชิ้นไหนกันเนี่ย พวกคนรวยคนมีเงินต่างหากล่ะที่ทำตัวไปขโมย ขโมยหัวใจคน แล้วเมื่อเขาเบื่อ เขาก็ทำลายมันเป็นชิ้นๆแล้วทิ้งไงเล่า
ไอ้เจ้าหัวขโมยพอถูกจับได้ก็ทำพูดเพ้อเจ้อเอาตัวมันไปเราจะสอนบทเรียนให้กับเจ้า ไป
อย่ามาขึ้นเสียงกับข้า เจ้ากำลังพูดอยู่กับองค์หญิงราเซียแห่งเดลี คนเร่ร่อน คนจรจัด แค่บ้านเจ้าก็ยังไม่มีอยู่ ไม่มีแม้กระทั่งที่ซุกหัวนอน หาอาหารดีๆสองมื้อยังไม่ได้ ต้องขายตัว เอาความสามารถเพื่อไปแลกกับเงิน ข้าพูดถูกไหม
เจ้าจะจ่ายเงินซื้อ เวลาของเรางั้นเหรอ
ทุกๆสิ่งล้วนซื้อได้ด้วยเงิน ถ้าหากข้าไม่จ่ายค่าเสียเวลาให้ เจ้าจะคิดว่าข้าติดหนี้เจ้า ตอนนี้ข้าอยากซื้อช่วงเวลาเหล่านั้น
ยา